สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พ่อคำเพชรลงมาไล่มองคือเก่าพี่น้องบ่ทันมีปลาดอกแต่ว่าหากลงมาสร้างมองฐานนี่ สร้างมอง
ไปแม่ลูกเราบอกคลิปฮะ
สร้างมองพี่น้องสร้างมอง
ลง ไปไหน
เดี๋ยวนี้ก็ถ่ายลูกเบิดตัว เกี่ยวกับแม่น้ำโขงหาปลาฮะ
ยัง
ลงยามใดก็ ว้าว30 50
โอ้แม่นบ่
เมื่อยก็
สร้างมองก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อยก็ตายยัง
สร้างมองคือให้มัน
จะแท็ก หาปลาแม่น้ำโขงอยู่บ่
ตกง่ายนะ เวลาเราตกมันจังง่าย
โตแท็กโตบ่แท็กเหรอ
แท็กที่น่าแท็กทุกมือได้หมดแท็กทุกมือมันนำส่งให้เจ้าได้
จักว่าเหรอ ย้อนสองว่านี่แหละ
ทุกคลิปต้องแท็ก
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง
เจ้าบ่แท็กมันจะไปนำส่งให้ไผ AI มัน เจ้าต้องแท็กทุกคลิปได้
ก็ใหม่กัน
ไล่ก็คิดบ่แท็ก ไล่ก็จักไปอยู่ไส น้ำหาบ่เห็นน้ำแท้ คิดได้สิหลายก็บ่หลายจักเทื่อ
คลิปหันกับถ่ายไว้ยาวๆโดด5-6 นาทีปล่อยคลิปยาวไป3 นาที คลิปสั้นจะก็มาตัด ให้มันเป็นคลิปสั้น15 นาทีต่อคลิป15 ต่อนาทีต่อคลิป
มันเฮ็ดบ่เป็นติตัดเป็ดก็บ่เป็นถ่ายตัว
เอาว่า
โอ้ยตัด
ใดก็ลง
ย้อนสองว่าพี่น้อง
ง่ายๆเลยเขายังบอกเจ้าอยู่แล้ว
บ่ถึงย้อนใหม่
มันจะถ่ายเท่าใดก็ลงไปเท่านั้นโลดแล้วมันลงอย่างเดียว
ย้อนใหม่ย้อนใหม่
ตัวเจ้าลงไปหันแม้นแต่ว่าจะมาตัดเป็นคลิปสั้นอีก ใช่บ่ คลิปหนึ่งห้า
เข้าใจอยู่ของเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
บอกว่าเจ้าคลิปยาวกับคลิปสั้นเนี่ยมันไปคนในช่องกันอยู่แล้วคลิปสั้นกับคลิปสั้นเห็นบ่สมมุติ จะปล่อยคลิปยาวไป 3-4 นาทีนะมันยังบอกให้เจ้าตัดเฮ็ดเป็นคลิปสั้นเห็นบอกมันแนะนำมาก
สองว่ากับ4 เมตร สองว่าของเพชรนี่4 เมตร4 เมตร
ไปกดลงมือว่าอะไรแสนกว่ากับ200,000เนี่ยสงสัยที่แตกล่างอยู่คลิปตัวนี้เขาแน่นเอง
คิดประสงค์มันบ่
เออ ว่าไป
เย็น
นะ
ฮะพี่น้อง อันนี้ลงมาหอดโค้งไล่มองรอมองแต่ว่าบ่ทันได้ลองได้ไล่ดอก ปลาบ่มี ปลาบ่ขึ้นก็เลยซ่อมพากันซ่อมเบิ่งอยู่ ควายเพิ่นก็ลงมากินหญ้าหิมน้ำพี่น้องเอ้ย หญ้าเขียวๆหญ้าเหล่าเนาะ กินหญ้าหิมน้ำหิวน้ำก็กินน้ำ หญ้าก็มีกิน ฮะ โอ้ แสบๆหญ้ามันอ่อน โอ้พี่น้อง บรรยากาศ แม่น้ำโขงลำน้ำโขง อันนี้คืออัน ซุ่มเต็นท์พี่น้องชาวประมงเฮาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดซุ่มเฮ็ด หมองอยู่หั่นล่ะพี่น้องแต่น้ำขึ้นมาบาดนี้ก็เลย อยู่กลางน้ำพู้น <laughs> น้ำโขงขึ้นเนาะขึ้นมานี่หลายมื้อแล้วขึ้นมาอยู่เทิงพี่ก็เลย อันซุ่มเต็นท์พี่น้องเฮานอนอยู่กลางน้ำพู้นพี่น้อง แต่มื้อใดละน้ำสิลดลง อ๋อนี่คือบรรยากาศมาเบิ่งพี่น้องชาวประมงเฮาบัดนี้ ก็บ่มีหลายคนดอก4-5ลำ มานอนเฝ้าปลา นอนเฝ้าเบิ่งปลามันสิขึ้นบ่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่ล่ะพี่น้อง พากันมานั่งรอเบิ่ง บรรยากาศมัน น้ำโขงก็เริ่มสีใสๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ใสแน่ละดิ บรรยากาศมัน กินโหลดกินไหนมันแป้นโหลด มันปงใหม่ดอกหญ้าโค้งนี่ <laughs> ควายเอ้ยควาย ให้พาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้เนาะ ลมปล่อยๆจักหน่อยพี่น้อง ฮะเบิ่งพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง หนุ่มแสงพ่อใหญ่แสงเขามาล่ะ มีอยู่บ่ปลานี่ พอก็เพชรบ่ทันออกรองออกไล่ดอก เบิ่ง มาลุ้นมีจักโต หรือบ่มีพอโตก็มาลุ้นกันพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มีจักโตละแสง นานเฮายังว่าเธอต้องมีจักสองได้เธอสันเธอบ่ตั้งหัวเรือขึ้นมาได้โว้ปลาเปลี่ยนใหญ่ได้เว้ย ปลาเปลี่ยนปลาปากได้ ปลาเปลี่ยนปลาปากตัวใหญ่ได้เธอได้พุ่นน่ะอุ้ย
ได้ครับ
เออปลาเปลี่ยนใหญ่ได้นี่ปลาเปลี่ยนหรือปลาปากวะ นะ
ปลาตะเพียนบางคนก็เอิ้น
เออปลาตะเพียนปากแซงปลาปากกันละนี่
ปลาปากแซง
ปลาปากกับบ่แม่นปลาตะเพียนเนาะ
เออปลาตะเพียน
เออปลาตะเพียนพี่น้อง สองตัว นี่ปลาเปลี่ยนปลาปากก็ดี เห็นสดๆแซ่ดๆขึ้นมาแล้วดี อ่ะ ได้รุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้ว
มีเห็นโอกาสมี โอ้เราต้องหอบขึ้นมา
หอบเลย ได้ปิ่งเลยดิ ได้ปิ่งได้ป่นแล้ว โอ้ดินทับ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 เลยพี่น้องเอ้ย
ปลาเปลี่ยนใหญ่ด้วย
ได้รุ่นแล้วมื้อนี้
โอ้ได้รุ่น
ปลาปากใหญ่ปลาเปลี่ยนตัวหั่น
ปลาเปลี่ยนใหญ่นะหั่น
ปลาเปลี่ยนใหญ่ตัวหั่น
เออ คันมองบ่แสงถือมือนี่ถือ
เออ เอาพี่น้อง ออกแล้วออกแล้วปลามีแล้วปลามีแล้ว ไหลถือแน่นั่นก็หาวแน่แล้วเว้ยไปพี่น้องไปรุ่นกันบาดนี่ออกไปลองมองไหลมองเบิ่ง
ปลาเลี้ยง
ไป บ่เลี้ยงแล้ว ปลาปากปลาเปลี่ยนแล้ว เลี้ยงมันก็ ฮะ เออ คือล่ะ <laughs> เอาปังๆ เลยพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าปลาเปลี่ยนบ่แม่นเว้ยตัวนั้น
ปลาเปลี่ยนครับ
เออ ปลาเปลี่ยนใหญ่ได้หั่นใด
ตัวนี้ปลาตะเพียน
เออ ตะเพียน ตัวปลาเปลี่ยนใหญ่ได้เท่าใด พุ่นน่ะพี่น้อง อู้ ไป ไปพ่อคำเพชรไปรอมันก่อนจักลองพี่น้อง ไป ไป
ไป
ได้ตัวหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง หมานอยู่ค่ะ กำลังลองหนึ่ง ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ชมวิวอีกค่ะ วิวสวยๆ เบิ้งผู้ขับ อยู่บ้าน
ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาเปลี่ยนใหญ่ใกล้อยู่ ตัวใหญ่เนาะ เอาพี่น้อง ขึ้นรถ ละ 7 เซนบ่ หัวเดียว
สองแล้ว หัวเดียวไปไปเลยโอ้ย
เอ้า เป็นหยังคือยาวแต่ว่าต้องเอากาหยัง
เรือใบ
เรือใบเบอร์ 2
แม่น เรือมันยาว
โอ้ เรือใบเบอร์ 2 ก็ยาวเลย พ่อใหญ่เทนพี่น้อง
ไล่ผู้เดียวเลย ไล่ผู้เดียวเสร็จโลดนี่
ตกสิตกแก่งเลยเหรอ
มันแก่งไอ้ที่มันสิของมันที่
ไผสิ เฮาบ่เอาได้เรือใบกับเรือใบ เฮาเอาเรือใบกับไตซี่จังวะ
แม่นอยู่ มันบ่มีอยู่หั่น มีลาบเดียว
อยู่ไส
แก่งให้
ห่วย ไผก็ซื้อเอาอยู่หั่นอันหนึ่ง เฮาซื้อเฮือนพญามีไปได้ไตซี่
เขามาเอาอยู่พี่ เขาเอาที่
เอาที่เนาะ ตัดออกเอาซะ
ตัดมันนะ น้ำปลาขึ้นน้ำกลัวแล้วโลด
เออ เอา
ของก็มันของไหลหัวมัน มันสิขาดเองมัน มันออกเองมันดอก
ออกเองมันดอกเนาะ
ย้านบ่ออก
บ่มีปลาพี่น้อง ไผไปลองไปไล่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย นั่งเฝ้ากันอยู่จังซี่แหละนี่ อันนี้พ่อใหญ่เทนนี่ไปไล่มาแล้วนี่ บ่มีปลาก็สางมองเข้ากระสอบบาด
สิมีงานที่บัด มันเป็นหยัง
สางเป็นเนาะเจ้าเนาะ ข้อยละสางมองบ่เป็น
ไอ้จะสร้างมันบ่ฮู้เขา
เอาว่าแต่เอาโตนเอาหยังแบ่งกันไป
โตนหยัง
บ่ เออ
ใช่ ขอถิ่มที่แรกเขาถิ่มบ่ปิด มันบ่ปิดไปมอง
เทออกนอก จมออกนอกกันหมดหรือจังเอาเข้า หรือสางออก
เอาออก
กันเฮ็ดเป็นไหน นี่เทน เอาพี่น้อง เบิ่งไปในยามบรรยากาศป่าบ่มีเนาะ ก็แนวนี้ล่ะ ผู้นั่งผู้นอน ธรรมชาติ การหาปูหาปลา เฮาล่มซ้ำแล้ววันนี้ จะว่ามีไผอยากไล่ อยากลอง